สวัสดีครับผมกันพงษ์ดวงศิลป์กลศักดิ์ครับ วันนี้ผมทำหน้าที่เลขานุการคณะอนุกรรมการเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับ ก็เราจะมาคุยนะครับว่าแนวทางการพัฒนาเทคโนโลยีสารสนเทศของสหกรณ์ออมทรัพย์กรมป่าไม้เนี่ย เราจะไปในทิศทางไหนนะครับ ก็เบื้องต้นเนี่ยวันนี้ผมจะคุยในแง่ของการพัฒนาต่อยอด Line Official ของเรานะครับปกติเนี่ย Line ของเราณตอนนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นการแจ้งข้อมูลข่าวสารระหว่างสหกรณ์ไปยังมวลสมาชิกนะครับโดยการ broadcast นะครับก็คือ ส่งอินโฟกราฟิกนะครับไปแจ้งข้อมูลข่าวสาร ให้สมาชิกได้รับทราบนะครับว่าเรามีเรื่องอะไรใหม่ๆหรือว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรใหม่ๆเนี่ยก็จะแจ้งไปทีเดียวกดปุ่มทีเดียวก็จะได้ข้อมูลพร้อมกันทั้งหมด 30,000 คนนะครับกรณีที่สมาชิกทั้ง 30,000 คนนั้นได้ add LINE เป็นเพื่อนกับ Forest Co-op เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งเป็น Line Official ของเรานะทีนี้ในการพัฒนาต่อยอด Line Official ของเราก็คือว่าการทำให้เป็น Line Connect นะครับ ก็คืออาจจะมี Line อีกตัวหนึ่งที่นำมาแก้ไขปัญหาค่าใช้จ่ายในการส่ง SMS รายการเคลื่อนไหวนะครับก็คือเคลื่อนไหวการฝากการถอนของสมาชิกของเราเนี่ยเวลาทำธุรกรรมโอนเงินหรือฝากเงินมายังสหกรณ์เนี่ย หรือเป็นการโอนเงินระหว่างสหกรณ์ไปยังธนาคารกรุงไทยเนี่ยก็จะมีการแจ้ง SMS หมายถึงปัจจุบันนะมีการแจ้ง SMS ซึ่งค่าใช้จ่ายในการแจ้ง SMS ต่อ1ข้อความก็คือ50 สตางค์นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย50 สตางค์ในแต่ละเดือนนะครับมีอยู่ช่วงพีคสุดๆประมาณ 100,000 กว่าข้อความก็คือช่วงที่มีการปันผลแต่ในช่วงปกติเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 60,000 ข้อความต่อเดือนนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งนี้แหละเป็นค่าใช้จ่ายที่สหกรณ์นั้นจะต้องจ่ายไปในทุกๆ ครั้งที่มีการส่ง SMS ถ้าเราใช้ระบบ Line Connect นะครับก็จะมา save ค่าใช้จ่ายของ SMS นั่นเองนะครับก็อาจจะมาทดแทนนะครับกรณีที่สมาชิกส่วนหนึ่งนะครับอาจจะยังใช้ SMS อยู่ชินกับการใช้ SMS อยู่ก็ใช้ไปแต่ว่าสมาชิกอีกส่วนหนึ่งเนี่ยหันมาใช้เพราะว่าสหกรณ์อาจจะมีการรณรงค์ให้มาใช้ Line Connect มากขึ้นเพื่อ save ค่าใช้จ่ายให้กับทางสหกรณ์นะครับเมื่อเรา save ค่าใช้จ่ายเราก็จะมีกำไรเหลือมากขึ้นนะครับแล้วก็จะเอาไปปันผลให้กับ มวลสมาชิกเราได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นต่อไปในอนาคตต่อไปนะครับทีนี้ถ้าเปรียบเทียบค่าใช้จ่ายระหว่าง SMS นะครับ SMS ก็คือใน1ข้อความก็คือ50 สตางค์แต่ถ้าเป็น Line Connect ก็คือ 0.04 บาทก็คือ 4 สตางค์นั่นเองนะครับอันนี้เปรียบเทียบคร่าวๆนะครับอาจจะถูกกว่านั้นอีกนะครับกรณีที่เราส่งข้อความมากก็จะแปรผันไปด้วยนะครับคือส่งมากยิ่งถูกมากนั่นเองนะครับทีนี้ความต่างอีกอย่างหนึ่งก็คือตัว Line Connect ผมยกตัวอย่างของ Line ของธนาคารกรุงไทยนะครับของธนาคารกรุงไทยเนี่ยมีการส่ง ไม่ใช่ SMS นะฮะ Line Connect มายัง ลูกค้าที่ใช้นะครับพอส่งมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นรายละเอียดว่าใครเป็นผู้ส่งใครเป็นผู้โอนเงินนะครับโอนเงินมายังเรานะครับก็จะมีชื่อด้วยนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือความต่างอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ก็มีแนวทางการพัฒนาสหกรณ์ในอนาคตหรือว่าอันใกล้นี้นะครับ สมาชิกอาจจะได้เห็น เร็วๆนี้นะครับ ก็วันนี้ก็มาพูดคุยข้อมูลข่าวสารเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ